สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคุมพันธุ์ตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดูคุมพันธุ์จะคั้นส้ม ก้านดอกผักคันจองค่ะ ใส่เกลือสามช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ลงมือคั้นได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ บีบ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 นวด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  นี่ค่ะ คั้นลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็อ่อนแล้วค่ะ คลิปนี้คุมพันธุ์จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ เพลงสระโอค่ะ เป็นเพลงที่คุมพันธุ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ชัยโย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 สระโอนำหน้าใครใครสระโอนำหน้าใครใคร ผสมตะเต่าลงไป ผสมตะเต่าลงไปรีบอ่านเร็วไวอ่านว่าตอโอโตรีบอ่านเร็วไวอ่านว่าตอโอโต ชัยโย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  สระโอนำหน้าใครใคร สระโอนำหน้าใครใคร ผสมตอเต่าลงไป ผสมตอเต่าลงไปรีบอ่านเร็วไวอ่านว่าตอโอโตรีบอ่านเร็วไวอ่านว่าตอโอโต จบแล้วค่ะเพลงสระโอค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขั้นไป ประมาณ สามถึงสี่ นาทีค่ะ คั้นให้ น้ำผักคันจองออก นี่ค่ะ พอแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะล้างด้วยน้ำดื่มสะอาดเลยค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ล้างด้วยน้ำดื่มสะอาดแล้วก็ใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผงชูรส หนึ่งช้อนชา ใส่น้ำแช่ข้าวลงไปค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ พบกับคมพันธุ์ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ